วิ่งแล้วโดน โดนครับ มีปลานิลนะ ก็เป็นน้ำขุ่นเลย มาขึ้นมาแล้ว โดนครับ โดน นี่ไม่ใหญ่เท่าไหร่อะ ลอยหัว ดูไซส์อะ ไซส์พอได้อะ ดูไซส์อะ นี่ ตัวที่สวยครับแต้มแรกครับผม ขอบคุณนะจากเยอะแดกด้วยครับผมกับหมายนี้ ขอบคุณสหายครับผม มีข่าวส่งกันเนาะ ชมแต้มต่อไปก็ โดนนะ ทันป่ะไม่รู้ โดนแต้มที่สองครับ แต้มที่สอง นี่ช็อตกัดช็อตช็อตยิงทันป่ะไม่รู้ ตัวไม่ใหญ่ครับไปนี่ ดูไซส์นะ ไซส์ไม่ใหญ่ครับฝ่ามือครับผม ยิงแก้ขัดไปก่อนครับพุ่มนี่น่ามีชะโดมากเลย ร้อย ไม่โดนนะ ปลานอกน้ำยิงอะ ปลานอกน้ำนะ ปลานอกน้ำ ลอยดีอะ ตัวใหญ่อะ สวย สวยอยู่นะ ก็สวยอยู่ ตัวสวยครับ นี่ ทำแต้มต่อไปอะ โดนนะ โดนโดนโดน โดนแอบขึ้นนะ แอบขึ้นตามกอไผ่ ตัวดีอยู่ตัวนี้ ตัวดีอะ โดนครับ ช่อน โดน โอ้ชะโดชะโดชะโด นึกว่าช่อนครับ ชะโดนะชะโดป๊อก ชะโดป๊อกอะ ชะโดป๊อกชะโดป๊อก ชะโดป๊อกครับผม ชะโดป๊อกมาแล้วจ้า ไซส์ไม่ใหญ่นะ นึกว่าปลาช่อนนะ นะฮะเห็นนอนอยู่ริมฝั่ง นึกว่าปลาช่อนนะ เห็นเหมือนปลาช่อน นอนอยู่ ข้างล่างเลย ในป๊อกนะ ป๊อกไอ้ป๊อก คิดว่าเป็นปลาช่อนนะ ตัว ไซส์ไม่ใหญ่อะ ครึ่งโลกว่าได้มั้ง เห็นไหมนะครึ่งโลกว่า สวยชมแต้มต่อไปครับ ลอยหัวอยู่เนี่ย โดนไหม ไม่โดนนะ ลอย โดนนะ โดนนะ ตัวดีนะ ดูมันตัวเล็กไม่เล็กนี่หว่า นี่ครับ ไซส์ครับผม ไซส์ปลาเกลือครับผม ไซส์ปลาเกลือชมแต้มต่อไปฮะ ลอย ข้ามหลังได้ไงวะ ลอยใกล้ๆนะ โดนนะ ลงไปเอาอีกแล้ว ลงไปเอานะ โอ้ พันนะ ตัวสวยอยู่ น้ำลึกเปล่าครับนะ น้ำขึ้นใหม่นะ ปลาเข้า ปลาแอบลอยอะ ตัวดีอะตัวดี ทำยังไงนะ พันมั่วเลยเนี่ย ตัวเนี้ย พันมั่วซั่วเลย ตัวไม่ใหญ่แต่แรงดี พันไปยังไงนะ กล้องตกน้ำอีกเออ พันยังไงของมันนะนะไอ้นั่นนะ ตัวแค่นี้ ดูไซส์ ไซส์ปลาเกลือปลาเกลือครับผม ไซส์ไม่ใหญ่ครับนั่นปลานิล กำลังกินครับทำแต้มต่อไป ปลานิลอยู่ฝูง ไม่ใหญ่เลย โดนครับโดน เห็นไหม เห็นไหมฮะ ตัวสวยอยู่นะ มวยน้ำมันตัวเล็กนะ จริงตัวไม่เล็กนะ มวยน้ำเหมือนตัวแบบรุ่นสามนิ้วเอง ยิงมาตัวใหญ่อยู่ นี่ ยิงมาขึ้นมาตัวไม่เล็กนะ โอ้โหไซส์ห้านิ้วเลย เห็นน้ำตัวนิดๆ นี่ดูตัวครับนี่ ไซส์ ตัวใหญ่กว่าทุกตัวแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สายกำลังกินครับอ้วนๆเลยมาที่นี่ โผล่ปากมิบมิบมิบอยู่บนฝูงครับ เดี๋ยวเดินเลาะไปเรื่อย โดนครับโดน โดนนะ กินดายาอยู่ปุ๊บมิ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 บเลย ไซส์สวยนะ แต่ปากอะ นี่นะ หลุดพอดีอะ แผลช้ำนะ ตัว ปากซ้ายปากเกลือปากเกลือครับผม ชมเต็มต่อไปครับนะ วิ่งแล้วโดน โดนครับ <laughs> เสือต่อเสือต่อ เป็นไง เป็นไงเสือพ่นน้ำไม่เสือต่อ เฮ้ย ใช้ใช้ได้อยู่เนี่ย เดี๋ยวเรามากินดูว่ามันจะเหมือนสลิดป่ะ รสชาติ รสชาติเป็นไงครับมันนะ ปลาเสือตอเนี่ย นี่ รสชาติเหมือนปลาสลิดป่ะ งานรวม เช้านี้ครับ ที่น่าพอใจครับ ก็ได้ปลานิลมาสักสองสี่หกเจ็ดแปดเก้าตัวครับผม ลงมาชะโดป๊อกตัวนึงก็เป็น สิบแต้มพอดีครับวันนี้ หมานมากครับนะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับผมใครที่เข้ามา ชมช่องคลิปสายล่าเป็นครั้งแรกก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกันด้วยครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสายล่านะครับ ไปแล้วครับผมคลิปนี้ สุดยอดครับ ได้กับข้าวแล้วครับนะ